วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาคุณผู้ชมมากันที่โครงการ Centro สะพานมหาเจษฎาบดินทร์ สาม โครงการบ้านเดี่ยวหลังใหญ่โครงการใหม่จาก AP Thailand บนทำเลโซนรัตนาธิเบศร์ใกล้กับสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นโครงการที่ สี่ แล้วนะคะคุณผู้ชมที่ทาง AP พัฒนาอยู่บนทำเลโซนเดียวกัน ถัดจากโครงการรุ่นพี่ สาม โครงการนั่นก็คือโครงการเดอะซิตี้และโครงการ Centro สะพานมหาเจษฎาบดินทร์โครงการที่ หนึ่ง และ สอง นั่นเองค่ะโดยโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะคุณผู้ชมที่มีความเป็นส่วนตัวมากๆ ด้วยจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งโครงการมีเพียงแค่ สามสิบแปด หลังค่ะ บนที่ดินโครงการขนาดประมาณ สิบ ไร่นะคะ และจะมีแบบบ้านให้เลือกเยอะถึง หก แบบด้วยกัน บนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสองจุดสาม ตารางวา ไปจนถึง หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวา ขนาดพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตรฟังก์ชันบ้านจะอยู่ที่ สามถึงสี่ ห้องนอน สามถึงห้า ห้องน้ำ และ สองถึงสาม ที่จอดรถ จุดเด่นของบ้านที่นี่คือการก่อสร้างด้วยระบบ conventional หรือว่าก่ออิฐฉาบปูน ทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ในภายหลังค่ะ และบ้านทุกหลังยังมีการติดตั้งระบบ Home Automation นะคะ ที่มีชื่อเรียกว่า Hybrid Living Innovation มาให้ในบ้านทุกหลัง และมีการใช้ระบบคัดสรรซึ่งเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่มีความแน่นหนาตามมาตรฐานของทาง AP นอกจากนั้นแล้วยังมี Facility มาให้ใช้งานครบครันอีกด้วย ในราคาเริ่มต้น เก้าจุดห้า ถึง สิบสอง ล้านบาทค่ะสำหรับที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ จะอยู่ในซอยไซม้า สิบแปด ค่ะ ซึ่งเป็นทำเลที่มีความสงบเป็นส่วนตัว และในขณะเดียวกันยังสามารถเดินทางได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวหรือว่ารถไฟฟ้าค่ะ โดยการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ จากที่ตั้งของโครงการสามารถเข้าออกได้จาก สอง เส้นทางเลยค่ะ คือจากถนนรัตนทิเบศร์เข้ามาประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงที่ตั้งของโครงการกับอีกเส้นทางหนึ่งคือ The Bridge Fast Track นะคะ ซึ่งจะเป็นเส้นทางของลูกบ้าน AP สามารถพาเราออกมาเชื่อมต่อยังถนนราชพฤกษ์นนทบุรีหนึ่ง ขึ้นสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ได้ในระยะทางเพียงแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และยังสามารถพาเราออกไปเชื่อมกับถนนราชพฤกษ์ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองโซน ซี บี ดี อย่างสาทรสีลมได้ง่ายอีกด้วยค่ะส่วนรถไฟฟ้าเราสามารถเลือกใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงได้นะคะ ซึ่งจะมีให้เลือกใช้ถึง สอง สถานีค่ะ คือสถานีบางรักน้อยท่าอิฐจะมีระยะทางจากโครงการแค่ สามจุดสาม กิโลเมตร และสถานีไซม้าจะมีระยะทางจากโครงการแค่ สามจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าความอุดมสมบูรณ์โดยรอบของโครงการนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกทั้งทางฝั่งราชพฤกษ์และรัตนทิเบศร์ โดยตัวโครงการจะอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า Community Mall ยกตัวอย่างเช่นไซม้าพาร์คแอเวนิวนะคะ เซ็นทรัลรัตนทิเบศร์ แล้วก็เอสพนาดแครายค่ะ ส่วนคนที่มีบุตรหลานก็สามารถส่งเรียนที่โรงเรียนนานาชาติในโซนนี้ได้หลายแห่ง และยังอยู่ในระยะอุ่นใจใกล้โรงพยาบาลชื่อดังอีกหลายแห่งอีกด้วยค่ะ การออกแบบ mood โดยรวมของโครงการนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นสไตล์ Modern Tropical ค่ะ โดยตัว main gate ของโครงการเขาจะอยู่ถัดเข้ามาจากซอยย่อยอีกประมาณ ห้าสิบ เมตร ทำให้บรรยากาศการอยู่อาศัยของที่นี่มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตัว main gate ด้านหลังของกิฟตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นว่าเขาดีไซน์ออกมามีขนาดได้ใหญ่แบบนี้เนี่ย เพราะว่าเขารวมกับตัวอาคารคลับเฮาส์สองชั้นไว้ด้วยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่ก็จะบอกว่าแน่นหนามากๆนะคะ ตั้งแต่ทางเข้าโครงการเขาจะใช้เป็นรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติ ซึ่งรั้วแบบนี้นะคะจะมีความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยที่มากกว่ารั้วกั้นไม้กระดกทั่วๆไปสำหรับลูกบ้านเนี่ยนะคะเขาจะใช้ระบบคัดสรรที่สามารถ register ตัวป้ายทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็ขับผ่านเข้าไปในโครงการได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้คีย์การ์ดหรือว่าไม่ต้องแลกบัตรค่ะ ส่วน visitor ลูกบ้านก็สามารถที่จะ register ตัวป้ายทะเบียนไว้ให้ได้ แล้วก็ขับผ่านเข้าไปในโครงการได้เลย โดยที่ไม่ต้องแลกบัตรอีกเช่นกันนะคะ ซึ่งระบบนี้จะใช้ในตัวบ้านแบรนด์หรูกว่าอย่าง The City ด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีเจ้าหน้าที่รปภและก็กล้อง ซี ซี ที วี ซึ่งเป็นระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานในโครงการอีกด้วยนะคะ บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามคลิปเข้าไปดูกันเลยค่ะ ผ่านตัว main gate เข้ามาเราเจอกับตัว Facility หลักของโครงการนะคะนั่นก็คืออาคาร Clubhouse นั่นเอง จุดแรกจะเป็นห้อง Co-working Space หรือว่าเป็น Guest Lobby นะคะ ด้านในก็จะมีการจัดโซฟาไว้ให้ มีการดีไซน์ให้เป็นห้องที่เป็นโถงสูง ลักษณะสูงโปร่ง เราจะมานั่งเล่นทำงานก็ได้หรือจะใช้รับรองแขกก็ได้ค่ะ ถัดเข้ามาเขาก็จะมีเป็นทางเดินลักษณะที่ตรงยาวไปจนถึงสระว่ายน้ำ ระหว่างทางมีส่วนของห้องน้ำแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง มีห้องอาบน้ำไว้ให้ มีจุดล้างตัวก่อนลงสระค่ะ ส่วนโซนด้านในสุดตรงนี้นะคะที่พามาดูเป็นสระว่ายน้ำแบบ outdoor ค่ะ ตัวสระเป็นสระระบบเกลือ เขาจะแยกสระผู้ใหญ่ที่มีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดคูณแปดจุดห้า เมตร แล้วก็มีโซนที่เป็นสระเด็กค่ะ ตรงนี้จะอยู่ในลักษณะของ semi outdoor เป็นสระในร่ม ขนาดจะอยู่ที่ สองจุดแปดคูณสาม เมตร มีความลึกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนบรรยากาศโดยรอบสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ เขาก็ดีไซน์ออกมาให้มีความเป็นส่วนตัวโดยการลงไม้พุ่มรอบสระเลยค่ะ เวลาที่เราว่ายน้ำก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าคนด้านนอกเนี่ยจะมองเข้ามาเห็นค่ะ ฟังก์ชันบนคลับเฮาส์ที่ชั้นสองนะคะ ส่วนแรกจะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ ซึ่งบรรยากาศของห้องฟิตเนสเนี่ยเขาออกทำออกมาให้ดูโปร่งโล่งมากๆ ด้วยกระจกแบบ full height แบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราออกกำลังกายก็สามารถมองเห็นวิวภายนอกได้ และอุปกรณ์ที่เขาจัดมาให้ก็ถือว่าครบเลยนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นโซน cardio จะมีลู่วิ่งไฟฟ้า elliptical แล้วก็จักรยานไฟฟ้าค่ะส่วนโซน weight training ก็จะมีทั้งตัวดัมเบลที่เป็นลักษณะของ free weight บอร์ออกกำลังกาย แล้วก็มีตัว multi machine ที่จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อหลายๆส่วนค่ะ อีกส่วนหนึ่งบน Clubhouse นะคะ ก็จะมีอีก สอง ฟังก์ชันก็คือห้อง Kids Room แล้วก็ห้อง Co-working Space นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีการดีไซน์ให้ทั้งสองห้องเนี่ยเชื่อมโยงกันด้วยช่องแสงขนาดใหญ่ตรงนี้ เป็นบานใหญ่แล้วก็เป็นแบบเข้ามุมด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีประโยชน์ตรงที่เวลาที่ผู้ปกครองทำงานอยู่ในห้อง Co-working ก็สามารถที่จะมองเห็นเด็กๆได้นะคะ โดยที่ให้เขายังมี space เป็นของตัวเองสำหรับพื้นที่ด้านในห้อง Kids Room นะคะ ก็จะตกแต่งมาแบบเรียบง่ายค่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ่อบอล ตัวถ้ำนะคะ ที่ลักษณะจะบุเบาะเป็นลักษณะนุ่มๆ แล้วก็มีอุปกรณ์ของเล่นต่างๆไว้ให้ ส่วนพื้นที่ Co-working Space ด้านในนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ มีช่องแสงขนาดใหญ่ด้วยทำให้บรรยากาศในการนั่งทำงานเนี่ยดูโปร่งสบาย มีการจัดเก้าอี้ไว้ให้หลายๆจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มานั่งทำงานคนเดียว หรือว่าคนที่พาเพื่อนๆมานั่งประชุมกันในห้องนี้เนี่ยก็มีพื้นที่รองรับอย่างเพียงพอค่ะ นอกจากสวนอาคาร Clubhouse แล้วนะคะ ก็ยังมีพื้นที่สวนสาธารณะภายในโครงการอีกหนึ่งจุด เป็นสวนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ โดยภายในสวนเขาก็จะมีการแบ่งโซนเป็นสนามเด็กเล่น jogging track แล้วก็พื้นที่นั่งพักผ่อนในสวนสำหรับลูกบ้านได้ออกมายืดเส้นยืดสายกันค่ะ โครงการนี้จะมีบ้านให้เลือกทั้งหมด หก แบบ คือแบบบ้านอเล็กเซีย พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสองจุดสาม ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้าน Bravo B พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านแอชเชอร์ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสี่จุดเจ็ด ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านเบียทริกซ์ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสี่จุดห้า ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านชาร่า พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หกสิบจุดหนึ่ง ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องรับแขก และ สาม ที่จอดรถ แบบบ้าน Double Bliss พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องรับแขก และ สาม ที่จอดรถ พร้อมกับ หนึ่ง ห้องแม่บ้านค่ะ บ้านตัวอย่างที่จะพาทุกคนมาชมกันวันนี้นะคะ เป็นแบบบ้าน Double Bliss คือบ้านไซส์ใหญ่สุดของโครงการ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้นที่ หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวาค่ะ สำหรับการดีไซน์ของบ้านที่นี่นะคะ จะเป็นสไตล์โมเดิร์น ใช้โทนสีที่ดูสะอาดตาอย่างโทนสีขาว แล้วก็สีเทาไล่เฉดค่ะ โครงสร้างบ้านที่นี่เขาจะใช้ระบบ conventional ก่ออิฐฉาบปูนนะคะ โดยจะใช้เป็นอิฐมวลเบาคิวคอน เราสามารถที่จะทุบเจาะต่อเติมเพิ่มเติมเองภายหลังได้ค่ะ และหน้าบ้านทุกหลังนะคะ ในบ้านมาตรฐานตรงที่ยืนอยู่ ก็จะติดเป็นรั้วรางเลื่อนเหล็กค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ ไม่ว่าจะเป็นกล่องจดหมาย เลขที่บ้าน และก็กริ่งหน้าบ้านค่ะ เราเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถขนาด สาม จอด เป็นที่จอดรถในร่มค่ะ โดยในบ้านมาตรฐานตัวโครงสร้างที่จอดรถเนี่ยเขาจะใช้เป็น slab on ground นะคะ แล้วก็เทพื้นเป็นคอนกรีตขัดเรียบ และมีประตูทางเข้ารองค่ะ ซึ่งสำหรับบ้าน type นี้นะคะ จะติดตั้งมาให้เป็นตัวบานสไลด์ ตัวบานจะใช้เป็นไม้เต็ง แล้วก็จะมี digital door lock ติดตั้งมาให้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในบ้านทุกหลังเขาจะมีระบบ Home Automation ที่มีชื่อเรียกว่า Hybrid Living Innovation ติดตั้งมาให้ด้วย ซึ่งเราจะสามารถควบคุมได้หลากหลายมากๆค่ะ ยกตัวอย่างนะคะคุณผู้ชม เราสามารถที่จะสั่งเปิดปิดไฟในบ้าน เครื่องปรับอากาศค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถดูกล้อง ซี ซี ที วี ออนไลน์ได้ และยังสามารถที่จะสั่งตัดไฟตัวปลั๊กนะคะ ผ่านระบบ Wi-Fi ได้เป็นต้นค่ะ เรามากันที่บริเวณทางเข้าหลักหน้าบ้านค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นเฉลียงที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ด้านบนมีชายคาคลุมด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะวางชั้นวางรองเท้าได้ หรือใครอยากจะทำม้านั่งสำหรับนั่งใส่รองเท้าเพิ่มก็ได้ค่ะ ส่วนประตูทางเข้าของตัวบ้านนะคะ ได้เป็นบานใหญ่มากๆค่ะคุณผู้ชม ตัวบานเนี่ยจะใช้เป็นบานสไลด์นะคะ บานกรอบ ยู พี วี ซี สีเทาเข้ม ตัวบานกระจกจะใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสง แล้วก็จะมีติดตั้งเป็นตัวบาน fix มาให้ทั้งสองฝั่ง เพื่อเพิ่มช่องแสงให้แสงธรรมชาติผ่านเข้าไปในตัวบ้านได้เยอะมากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวตามกิฟเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันต่อเลยค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนของ Common Area ค่ะ สำหรับความสูงฝ้ามาตรฐานของตัวบ้านที่ชั้น หนึ่ง และชั้น สอง จะอยู่ที่ สองจุดหก เมตร และที่ชั้น หนึ่ง นะคะ เขาจะปูพื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโตสีครีมทั้งชั้นค่ะ สำหรับส่วนแรกที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้จะมีพื้นที่กว้างมากๆนะคะ เราสามารถที่จะวางเป็นโซฟาขนาด ห้าถึงหก ที่นั่งได้พร้อมชุดโต๊ะรับแขกใครอยากจะวางเป็นเก้าอี้นวดหรือโซฟาเดี่ยวตรงนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งระยะดูทีวีตรงนี้ต้องบอกว่ากว้างมากค่ะคุณผู้ชมมากกว่า ห้า เมตรเลย เพราะฉะนั้นทางฝั่งนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะทำเป็นตู้เก็บของตู้โชว์ของใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ทำให้บริเวณห้องนั่งเล่นนี้ดูอึดอัดค่ะ ถัดเข้ามาด้านในก็จะเชื่อมต่อมายังส่วนของพื้นที่ห้องทานอาหารนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้จะสังเกตว่าดูโปร่งมากๆเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะกั้นเป็นผนังเบาเพิ่มเพื่อให้เป็นสัดส่วนก็ได้ แต่ถ้าปล่อยไว้เป็นแบบนี้ก็ดูโอโถงดีค่ะ และจุดที่เราสังเกตได้เลยนะคะว่าเป็นจุดเด่นของตัวบ้านตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็คือความสว่างแล้วก็ความโปร่งโล่งของตัวบ้าน เนื่องจากว่าเขามีช่องแสงขนาดใหญ่ตั้งแต่หน้าบ้าน เชื่อมโยงมาจนถึงข้างบ้านตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เป็นประตูที่สามารถเปิดเชื่อมกับเฉลียงข้างบ้านได้ด้วย ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย คือเราสามารถที่จะยืดขยายพื้นที่การใช้งานออกไปที่สวนข้างบ้านได้ วันไหนที่มีเพื่อนๆมาปาร์ตี้นะคะ ก็สามารถเปิดเพื่อเชื่อมโยงพื้นที่ตรงนี้ได้ เป็นการขยายพื้นที่ออกไปอีกค่ะ และในส่วนของห้องทานอาหารก็มีขนาดที่กว้างเช่นกันนะคะ จากบ้านตัวอย่างเราจะเห็นว่าเขาวางโต๊ะขนาดประมาณ แปดถึงสิบ ที่นั่งเนี่ยก็กำลังดีเลย ด้านหลังมีพื้นที่ให้เราทำเป็นตู้โชว์ของได้ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็สามารถที่จะ manage ได้เองเลยว่าถ้าเกิดใครอยากจะทำเป็น pantry เพิ่มก็ได้นะคะ เพื่อทำให้บ้านเนี่ย connect กับส่วนครัวไทยด้านหลังได้ค่ะ เข้ามาด้านในพื้นที่ของส่วนครัวไทยค่ะ ขนาดของห้องครัวไทยนี่ต้องบอกว่ามีขนาดที่ใช้งานได้กำลังดีเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ครัวที่นี่เขาจะมีติดตั้งเป็นตัวเคาน์เตอร์ครัวมาให้แบบนี้ top เป็นหินแกรนิตสีดำค่ะ พร้อมกับซิงค์ล้างจานและมุมสำหรับวางพักจานแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกหาตู้ลอยหรือว่าบานตู้ที่เข้ากับสไตล์ของตัวบ้านมาติดได้เลย การระบายอากาศภายในห้องครัวนี้นะคะเขาจะให้เป็นหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมก็สามารถเปิดระบายอากาศแล้วก็จัดการกับเชื้อแบคทีเรียบริเวณซิงค์ล้างจานตรงนี้ได้ กับอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเป็นตัวหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถเปิดระบายอากาศได้เช่นกัน และยังไม่พอค่ะเขาติดพัดลมดูดอากาศมาให้ด้วย และถ้าวันไหนที่เราทำอาหารที่มีกลิ่นแรงมากๆ เปิดตัวลานซักล้างออกไปได้เลยค่ะ โดยพื้นที่ลานซักล้างเนี่ยนะคะเขาจะมีแยกเป็นสองส่วนค่ะ จะมีโซนที่อยู่ในร่ม มีพื้นปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะติดตั้งเป็นเครื่องซักผ้าได้ค่ะ และโซน outdoor เขาจะเทพื้นมาให้บางส่วนค่ะ เป็น slab on ground ซึ่งพื้นที่ลานซักล้างนี้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับส่วนของ maid area นั่นก็คือห้องพักผ่อนและห้องน้ำในตัวของแม่บ้านนั่นเองการจัดพื้นที่โซนแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้แม่บ้านเขาทำงานได้สะดวกนะคะ ออกมายังพื้นที่โซนลานซักล้าง แล้วก็เข้ามาในส่วนของครัวไทยได้ โดยที่ไม่ต้องเดินเข้าออกจากตัวบ้านค่ะ ติดกับพื้นที่โซน Common Area อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นบริเวณโถงบันไดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้เขาจะทำเป็นห้องน้ำรับแขกนะคะ ด้านหน้ามีห้องเก็บของด้วย ซึ่งเขาจะใช้พื้นที่ของใต้บันไดค่ะ ส่วนห้องน้ำรับแขกเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะของ powder room คือจะมีเฉพาะโซนแห้งเท่านั้นค่ะ สุขภัณฑ์เขาจะใช้เป็นคอตโต้นะคะ ติดตั้งเป็นตัวอ่างล้างมือมาให้ ตัวอ่างเป็นอ่างแบบลอยตัวพร้อมกับก๊อกน้ำเย็น แล้วก็กระจกเงาบานใหญ่ ส่วนโถสุขภัณฑ์ให้มาเป็นแบบ Dual Flush ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระ แล้วก็ที่วางกระดาษชำระค่ะ มีระยะการใช้งานที่กว้างขวางเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนการระบายอากาศภายในห้องน้ำเขาจะติดตั้งเป็นตัวหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้าบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถเปิดระบายอากาศ แล้วก็ระบายความชื้นในห้องน้ำชั้นล่างได้เป็นอย่างดีค่ะ ถัดเข้ามาที่อีกฝั่งของตัวบ้านนะคะ พื้นที่ส่วนนี้จะมีความเป็นส่วนตัวมากกว่า Common Area ด้านนอกค่ะ ซึ่งก็คือพื้นที่ของห้องนอนที่ สี่ หรือว่าห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นล่างนั่นเองนะคะสำหรับพื้นที่ห้องนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะปรับเปลี่ยนค่ะ เป็นห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น ห้อง home theater หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีผู้สูงอายุเป็นสมาชิกในครอบครัวก็สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวสเปคพื้นห้องห้องนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นลามิเนตค่ะทำให้การเดินเนี่ยสบายเท้ามากขึ้น เหมาะกับการพักผ่อนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวที่แยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยอีกด้วยค่ะ ช่องแสงในห้องนี้นะคะก็จะมีสองฝั่งเลยทำให้ช่วยเปิดระบายอากาศภายในห้องได้นะคะ แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้อย่างเต็มที่ค่ะ มาที่บริเวณโถงบันไดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวบันไดของที่นี่จะใช้เป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ แล้วก็ปิดผิวด้วยไม้ยางพาราประสานค่ะสำหรับตัวโถงบันไดเนี่ยเขาจะมีช่องแสงให้ถึง สอง จุดเลยนะคะ ก็จะมีบริเวณที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็บริเวณโถงบันไดด้านบนทำให้ตัวบันไดเนี่ยได้รับแสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยประหยัดพลังงานอีกจุดหนึ่งนะคะ ส่วนความปลอดภัยของการขึ้นลงบันได เขาจะมีราวจับให้ตั้งแต่ขั้นแรกเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวชั้นพักด้านบนเนี่ยเขาจะใช้เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมเต็มขั้นทำให้เราเดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย เดี๋ยวตามกิ๊กขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองเราก็จะเจอกับพื้นที่ Family Area ขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนกับจุดศูนย์รวมบนชั้นสองของสมาชิกในครอบครัวนั่นเองสำหรับสเปคพื้นที่ชั้นสองนี่เขาจะเปลี่ยนเป็นลามิเนตทั้งชั้นนะคะทำให้เหมาะกับการพักผ่อนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยพื้นที่ Family Area ตรงนี้นะคะจะมีลักษณะของโถงอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้หลากหลาย ไม่ว่าจะทำเป็นห้องพักผ่อน ห้องทำงาน หรือว่าทำเป็น Family Room ก็ได้ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของพื้นที่โถงตรงนี้นะคะ คือจะสามารถเชื่อมกับระเบียงฝั่งหน้าบ้านได้ ซึ่งเป็นระเบียงกว้างที่จะเชื่อมไปยังระเบียงของห้อง Master Bedroom ขนาดของระเบียงเนี่ยเราสามารถที่จะวางเป็นชุดโต๊ะกาแฟขนาดเล็ก หรือว่าอยากจะทำสวนหน้าบ้านก็ได้ ที่สำคัญคือการที่มีทั้งระเบียงหน้าบ้านแล้วก็ช่องแสงขนาดใหญ่ตรงบริเวณโถงบันไดเนี่ยจะทำให้จุดศูนย์กลางของบ้านตรงนี้สามารถระบายอากาศได้ดีค่ะ เราเข้ามาดูในห้องนอนห้องแรกนะคะ คือห้อง Master Bedroom นั่นเอง ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้าน สามารถจัดฟังก์ชันได้หลากหลาย เพราะว่าห้องกว้างมากค่ะคุณผู้ชม อย่างโซนพักผ่อนตรงนี้นะคะ เราวางเป็นเตียง King Size พร้อมโต๊ะหัวเตียงทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตรงปลายเตียงจะมีระยะที่กว้างมากค่ะ เราสามารถที่จะทำเป็นชั้นวางทีวีแบบนี้ก็ได้ ติดทีวีแบบแขวนได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการเดินระบบไปให้เรียบร้อย จุดเด่นของห้องนอนเนี่ยคือเขาจะมีช่องแสงบานใหญ่ที่สามารถเชื่อมกับระเบียงหน้าบ้านได้ กับช่องแสงอีกสองบานตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้อง แล้วก็ช่วยระบายอากาศได้เป็นอย่างดี ส่วนพื้นที่ที่เหลือคุณผู้ชมสามารถที่จะทำเป็นมุมนั่งพักผ่อน หรือว่าทำเป็นโต๊ะทำงานตรงนี้ก็ได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ เราสามารถจัดเป็น walk-in closet แบบนี้ได้เลยค่ะ บ้านตัวอย่างเขาจัดมาให้ดูนะคะว่าการกั้นพื้นที่แล้วเนี่ยประมาณนี้ก็สามารถได้ห้อง walk-in closet ขนาดใหญ่เลย สามารถแบ่งฝั่งใช้งานได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีเสื้อผ้าที่เยอะมากๆนะคะก็สามารถที่จะขยายพื้นที่ออกไปได้อีกค่ะ เป็นห้อง walk-in closet ขนาดใหญ่ขึ้น จาก walk-in closet ก็จะเชื่อมต่อเข้ามายังห้องน้ำของ master bedroom ค่ะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดที่กว้างมากๆ แล้วก็จัดฟังก์ชันมาให้แบบ full function เลยนะคะ สเปคก็พิเศษขึ้นมาด้วยอย่างตัวอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างแบบ his and her สามารถใช้งานพร้อมกันได้ ด้านล่างมีลิ้นชักเก็บของมาให้ด้วย แล้วก็ติดตั้งกระจกเงาบานใหญ่แบบนี้มาให้เลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะแบ่งเป็นส่วนของโถสุขภัณฑ์แล้วก็มุม shower ตรงนี้ มีแบ่งโซนพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อย เราสามารถที่จะติดตัว shower box เพิ่มเองได้ แล้วก็เขาจะมีเดินระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วด้วยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสเปคที่พิเศษขึ้นมานั่นก็คือตัวอ่างอาบน้ำนั่นเองค่ะ ตัวอ่างจะเป็นแบบฝังแล้วก็มีขนาดที่เราสามารถนอนแช่ได้สบายๆ ส่วนการระบายอากาศภายในห้องน้ำจะมีหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้านะคะ เป็นบานคู่ที่สามารถเปิดระบายอากาศแล้วก็ระบายความชื้นภายในห้องน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านจะเป็นส่วนของห้องนอนรองสองห้องค่ะ ซึ่งพื้นที่บริเวณด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำเป็นลักษณะของโถงอเนกประสงค์อีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ได้ความโปร่งโล่งในการเดินเข้าไปใช้งานในส่วนของห้องนอนส่วนตัวของเราเอง และประโยชน์อีกจุดหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะวางเป็นลักษณะของส่วนตกแต่งก็ได้ หรือจะทำเป็นชั้นวางของตู้เก็บของเพิ่มอีกหนึ่งจุดก็ได้ค่ะ เข้ามาดูที่ห้องนอนรองห้องแรกค่ะสำหรับห้องนี้ก็จะมีพื้นที่ที่กว้างขวางเลยนะคะ เราสามารถที่จะจัดเป็นเตียงขนาด Queen Size หรือ King Size ก็ได้ มีพื้นที่เหลือให้คุณผู้ชมวางเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ แล้วก็มีมุมสำหรับโต๊ะเครื่องแป้ง ปลายเตียงเราจะวางเป็นชั้นวางของเพิ่มก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในห้องนี้เองก็จะมีช่องแสงให้มากถึง สาม จุดสามารถเปิดระบายอากาศได้ และมีห้องน้ำในตัวเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ ที่มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้เรียบร้อย ใครอยากจะกั้น shower box เพิ่มก็สามารถทำได้ และจะมีช่องแสงที่สามารถระบายอากาศ และก็ระบายความชื้นภายในห้องน้ำได้อีกด้วยค่ะ มาที่ห้องนอนรองห้องที่สองนะคะ ห้องนี้ก็ถือว่ามีขนาดที่ใช้งานได้ง่ายอีกเช่นกันค่ะคุณผู้ชม ถ้าสำหรับใครที่มีน้องๆนะคะ ก็สามารถที่จะวางเป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้ได้ จะมีพื้นที่กว้างๆให้เขาวางโต๊ะทำงาน โต๊ะทำการบ้าน หรือว่าวางของเล่นขนาดใหญ่ได้ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับตู้เสื้อผ้าด้วย แต่ถ้าใครที่ชอบเตียงขนาดใหญ่ก็สามารถปรับเป็นเตียง Queen Size หรือจะ King Size ก็ได้ค่ะ ก็ยังมีพื้นที่ให้ใช้งานได้เหลือๆที่สำคัญคือห้องนี้เขาก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยห้องน้ำทุกห้องเขาจะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่ให้ใช้งานได้ง่าย รวมไปถึงมีช่องแสงที่จะช่วยระบายอากาศแล้วก็ระบายความชื้นภายในห้องน้ำได้ด้วยค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการ Centro สะพานมหาเจษฎาบดินทร์ สามเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะเหมาะกับคนที่โดยหลักๆแล้วจะใช้เส้นทางถนนราชพฤกษ์แล้วก็ถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ ที่สำคัญคือโครงการนี้นะคะถือเป็นทำเลบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้ามากๆ คนที่ต้องเดินทางไปทำงานตามแนวรถไฟฟ้า หรือเด็กๆที่ต้องเข้าไปเรียนในตัวเมืองนี่นะคะ ก็สามารถให้คนที่บ้านขับรถไปส่งที่รถไฟฟ้าได้ใกล้มากๆเลยค่ะสำหรับตัว Product ของที่นี่นะคะเขามีมาให้เลือกเยอะถึง หก แบบด้วยกัน เพราะฉะนั้นจึงสามารถรองรับได้ตั้งแต่คนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัว สมาชิกในบ้าน สองถึงสาม คน ไปจนถึงคนที่มีครอบครัวขยาย มีสมาชิกในบ้านเพิ่มขึ้น อาจจะมีผู้สูงอายุเป็นสมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็จะมีตัวเลือกที่เยอะเลยทีเดียว เพราะจาก หก แบบนี้จะมีแค่ สอง แบบเท่านั้นที่ไม่มีห้องนอนชั้นล่างค่ะ จะเหมาะกับคนที่อยากได้ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน แล้วก็อยากคุมงบประมาณก็จะมีตัวเลือกที่เยอะขึ้นนั่นเองค่ะ จุดเด่นที่กิ๊บมองว่าสำคัญเลยของการอยู่อาศัยภายในโครงการนี้นะคะ ก็คือเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งที่นี่ก็จะมีทั้งระบบคัดสรร ซึ่งเขานำมาใช้ภายในโครงการที่จะช่วยคัดกรองตั้งแต่ด้านหน้าโครงการ รวมไปถึงดูแลความเรียบร้อยภายในโครงการ ที่ตัวบ้านเองก็ยังมีระบบ Home Automation ติดตั้งมาให้นะคะ ซึ่งนอกจากจะได้ในเรื่องของความปลอดภัยแล้ว ยังได้ในเรื่องของความสะดวกสบายในการอยู่อาศัย ให้เหมาะกับการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วน Facility ของที่นี่ก็จัดมาให้ใช้งานครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันหลักๆ พื้นที่เปิดโล่งภายในโครงการ แล้วก็จากจำนวนยูนิตพักอาศัยเนี่ยสามารถใช้งานได้เพียงพอแน่นอน เพราะว่าที่นี่มีแค่ สามสิบแปด หลังเท่านั้นค่ะ เป็นสังคมการอยู่อาศัยที่มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยทีเดียว ส่วนราคาของโครงการนี้นะคะ จะเริ่มต้นที่ เก้าจุดห้า ล้านบาทค่ะ แบบบ้านที่พาชมในวันนี้คือแบบบ้าน Double Bliss จะมีราคาเริ่มต้นที่ สิบสองจุดเก้า ล้านบาท ค่าส่วนกลางของโครงการนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้อยากเข้ามาชมบ้านตัวอย่างด้วยตาตัวเองนะคะ ก็สามารถ walk in เข้ามาได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าใครต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อน สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ หนึ่งหกสองสาม ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ Centro สะพานมหาเจษฎาบดินทร์ สาม ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และกด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครต้องการอ่านรีวิวโครงการนี้โดยละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ home na u dot com และ Facebook Fanpage home na u dot f c สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ